เออ ไอทิด ข้อยได้สร้างทางไทยคุมนี่หัน เป่าพื้นค่อยเป็นเป็นแหม
ผู้ใดล่ะ
นี่แหละคุ้มนี่แหละ
เขาว่าจังไดเดี๋ยวนี้
เว้ยว่าค่อยน่ะเป็นกันกับเจ้ามักเจ้าจังซันจังซี่แหม
เอา
เอามาค่อยละศูนย์อยู่
บอกว่าย่าเขาหรอเนาะเขาบ่หูน้ำเฮาเนาะ
เขาบอกให้ค่อยหัน ว่าค่อยนั่นมักเจ้าเป็นกันกับเจ้าจังซันจังซี่แหมโอ้ยบอกมาค่อยละคันแค้วเจ้าก็ฮู้อยู่ตีว่าค่อยกับเจ้าหันเป็นไอ้น้องกันผู้เด
เออ
อันที่ค่อยเที่ยวไปเที่ยวมาหันค่อยก็บ่ได้คิดหยังไดกับเจ้าหันเจ้าก็ฮู้อยู่ตี
เออกูก็ฮู้อยู่ มึงก็สิบ่คิดหยังคือว่าหั่นล่ะ
โอ้ยค่อยก็ว่าสิคิดเนาะค่อยก็นับถือเจ้าเป็นอ้ายเป็นชายเนาะ
อันแต่ว่ากูคิดอยู่ได
ว้าย โอ้ยคิดหยังอีก
ไม่คือไปทั่วทีปหั้นแหล้ว
โอ้ย <laughs> เจ้าเป็นบ้าบ่เจ้าบ่ฮู้บ่จักน้องจักนุ่งบ่
เออก็น้องนุ่งหั่นล่ะแต่ว่าคันน้องบ่นุ่งก็เสร็จกูหั่นแหล้ว
ว้าย เจ้าบ่ฮู้ฉันบ่ อีพ่ออีแม่เลี้ยงใส่กันฮะซ้ำก็ว่าเป็นอ้ายน้องที่คานตามกันมาพุ่นเด้ เจ้าก็ยังสิกล้าคิดบ่เจ้าบ่ฮู้บ่
เออกูฮู้หมดนั่นล่ะมึงบ่ต้องมาบอกกูดอก
เออได้สั่น
แต่บักน้อยๆมันบ่ฮู้นั่นดิ
โอ้ยบักน้อยๆได้อีก
บักอันนั่นล่ะ
โอ้ยเจ้าก็ยังกล้าคิดเนาะไอ้
ไม่ มันบ่รู้จักพี่จักน้องเด้บักอันนี้